ครับสวัสดีครับบ้านไร่พารวยนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมและติดตาม ในช่องนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนใหม่สมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้วันนี้นะครับผมมา ฉีดยาแล้วก็ฉีดปุ๋ยฉีดฮอร์โมนนะครับแล้วก็ยาป้องกันแมลงของ ต้นทุเรียนนะครับ ก็ต้นนี้เป็นทุเรียนที่ว่าผมรักษานะครับ เกี่ยวกับระบบรากนะครับก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับก็แตกยอดแตกอะไรขึ้นมานะครับอาอาจจะย้อนแสงนะครับเพราะว่าผมถ่ายช่วงตอนเย็นนะครับเพราะว่า ฉีดยากันแมลงฉีดยา พวก ปุ๋ยทางใบพวกฮอร์โมนต่างๆนะครับต้องต้องฉีดตอนเย็นนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวก็คือ ผมก็จะมีส่วนของธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ผสมแล้วก็จะมีพวกสังกะสีนะครับแคลเซียมโบรอนนะครับพวกนี้นะครับ ฉีดนะครับรักษา เพื่อป้องกันนะครับแมลงแล้วก็บำรุงนะครับสำหรับต้นทุเรียนนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นอีกต้นหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับรากนะครับ ตอนนี้ก็ แตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับใบก็เริ่มสมบูรณ์นะครับผม นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวเราก็ต้องอ่า ให้ทางใบด้วยนะครับ ปุ๋ยที่ผมให้ทางใบก็จะเป็นยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดนะครับแล้วก็ จะมีส่วนผสมของแคลเซียมโบรอนนะครับถ้ารองธาตุเสริมแล้วก็ ซิงค์นะครับ ก็จะมียาป้องกันแมลงด้วยนะครับ เป็นบิวเรียนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับแต่ละอย่างนะครับ ก็ฉีดผมฉีดทุกนะครับทุกอ่าช่วงนี้ผมฉีดทุกสิบวันนะครับสิบวันสิบห้าวันนะครับ เพราะว่า มันมันมันมีปัญหาเกี่ยวกับใบเป็นจุดเป็นเชื้อราด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับนะครับ เหมือนคล้ายๆกับราน้ำค้างนะครับ นะครับเป็นเชื้อรา นะครับ ก็ส่วนส่วนยาที่ผมใช้ผสมด้วยก็จะมีอีกตัวหนึ่งยาเชื้อราก็จะเป็นอ่า แมนคอเซปนะครับ แมนคอเซปผสมด้วยนะครับผม นะครับ ก็ ที่จริงมัน มันไม่ฉีดก็ไม่ได้นะครับ อ่าพวกทางใบพวกอะไรนะครับเพราะว่า เราต้องดูแลดีๆนะครับทุเรียนเราเพิ่ง ปลูกมาใหม่นะครับ นะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับผมปลูกไว้ไว้ไม่เยอะนะครับประมาณ แถวเนี้ยประมาณแปดต้นเก้าต้นนะครับ อีกแถวหนึ่งประมาณสิบกว่าต้นนะครับ เพราะว่าเรื่องน้ำเรื่องอะไรผมมันยังไม่พร้อมเท่าไหร่ นะครับอันนี้ต้นเล็กๆต้นปลูกใหม่ก็ฉีดได้นะครับฉีดเหมือนกัน นะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ฉีดอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ผมจะมาสรุปนะครับให้ฟังนะครับว่า ส่วนที่ผมใช้นะครับ ที่ผมใช้ผสมในการฉีดบำรุงต้นทุเรียนนะครับ ในแต่ละเดือนนะครับ ก็จะมีหลักๆเลยคือหนึ่งปุ๋ย ทางใบนะครับเอาทางใบก่อนครับปุ๋ยก็จะมี อ่ายี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับขออภัยสามสิบยี่สิบสิบบวก ที อี นะครับเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับแล้วก็จะมี เป็น แล้วก็จะเป็นธาตุรองธาตุเสริมพวกแคลเซียมโบรอนนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเสริมเข้ามาก็จะเป็นธาตุสังกะสี นะครับ แล้วก็เป็น ยาป้องกันแมลงนะครับแล้วก็ยาป้องกันเชื้อราพวกเมโคเซปนะครับ ก็ผมฉีดอยู่ทุกสิบห้าวันนะครับสิบถึงสิบห้าวันแล้วแต่จังหวะนะครับแล้วแต่โอกาสที่ผมหยุดงานหรือจังหวะที่ผมว่างก็ประมาณนี้นะครับแต่ไม่เกินไม่เกินสิบห้าวันนะครับ เดือนนึงก็จะฉีดอยู่ประมาณ สองสามครั้งนะครับ ส่วนทางดินผมก็ ปกติก็คือยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด สลับกับอ่าหกสามสามนะครับปุ๋ยอินทรีย์เคมี นะครับ ก็ปุ๋ยทางดินก็จะใส่อยู่ประมาณทุกสิบห้าวันนะครับสลับกัน ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดกับหกสามสามนะครับ ก็ คือเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับว่ามันมันผมใช้ตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยว จะลงไป ตามตามที่บอกก่อนหน้านี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ ไอ้นี่ครับที่ว่าผมเคยลงให้ดูก่อนหน้านี้ที่ว่าเป็น เกี่ยวมีปัญหาระบบรากนะครับกิ่งแห้ง พวกกิ่งแห้งพวกนี้กิ่งแห้งผมก็ตัดทิ้งไปแล้วนะครับ เนี่ยครับเขาก็ขึ้นมาใหม่นะครับแตกยอดแตกขึ้นมาใหม่ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับ มันต้นนี้ประมาณหนึ่งปีกว่าๆหนึ่งปีกับอีก มิถุนายนกรกฎาคมสิงหา ประมาณหนึ่งปีห้าหกเดือนนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปนะครับคือถ้ามีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ได้นะครับ อ่าผม อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็รับฟัง ทุกคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็จะเอามาปรับปรุงใช้ใน สวนแห่งนี้นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ